ครับผมพี่น้องตอนนี้เราอยู่ที่เอ่อ โรงแรมแล้วครับห้องพักแล้ว จ่ายอะไรเรียบร้อยแล้วนะห้องอยู่ชั้นสาม ห้องแปดนะครับ สูงแค่เนาะ Impress Hotel ครับ ตรงเมืองศรีเกษพอดีทางออกบ้านพอดี นะครับ โอ้ย สูงแท้ ฝนกระตกพี่น้องครับ มันบอกว่าห้องไม่ได้ล็อก ห้องไม่ได้ล็อกกุญแจอยู่ข้างบนตู้เย็น ว่านี่ฮอตละ สามศูนย์แปดครับ อืม สีมืดจักหน่อย ขออนุญาตนะครับเด้อ นี่ไง แช่อยู่บนตู้เย็น นี่ ขออนุญาต ล็อกประตูเรียบร้อย ถอดเกิบซะก่อน โอเค โอ้พี่น้องการเดินทางมื้อนี้ จบลงแล้วครับ <coughs> เหลือมื้ออื่น เดินทางกลับบ้านประมาณสามสิบโลอันไหนชิดแล้วอันนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ขอบพระคุณครับขอบพระคุณทุกความห่วงใย ทุกๆกำลังใจ นะครับ รีวิวห้องกันหน่อย สไตล์คลาสสิกคลาสสิกนิดจักหน่อย เปิดโทรทัศน์เดี๋ยวบ่นี่ เดี๋ยวค่อยเปิด เปิดแอร์ก่อนขั้นแรกแอร์อยู่สิ มาบ่เนาะ มาบ่ โอเค แอร์มา มาแล้วพี่น้อง ห้องพักได้สองคน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เช็คอิน ไม่เกินเที่ยงโอเค ก็สิออกแต่เช้านะครับผมมื้ออื่น กินข้าวอิ่ม อย่าง ก็สิได้นอนเด้อบัดนี้ หามองตากผ้ากันนี่ละที่ได้ตากน้ำซุ่มนี่ละ มีระเบียง นี่เป็นกระจก ห้องพักอยู่แถว ศรีสุมังนะครับ เปียก <laughs> เปียกครับพี่น้อง เฮ้ย จะได้เอาผ้าออก อันนี้ ห้องน้ำก็ เรียบร้อยดีนะ โอเคหลังจากนี้ก็สิได้พักผ่อนครับพี่น้อง หลังจากที่เราเดินทางมา ประมาณโอ้โหออกตั้งแต่ บ่ายสามพี่น้อง บ่ายสามนี่ก็ห้าทุ่ม <laughs> ห้าทุ่มกว่า โอ้ยเนาะ มันฝนตกบัดนี้มันมีช่วงที่ฝนแห้งๆช่วงที่ออกมาจาก สารคามก่อนสิเข้าร้อยเอ็ดนะมันแห้งมันขับบ่ได้อีหลี ผมก็เลย พักอยู่หั่นบักหลายชั่วโมงหนึ่งครับ กว่าสิออกมาได้ บัดนี้ออกมาแล้วก็ ล่วงมานะครับพออาจสามารถก็ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะนะครับแล้วก็ยาวมาเลย นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ โล่งแล้วฮอดแล้วเนาะพี่น้องครับสบายใจได้แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเดินทางกลับบ้าน นะครับพรุ่งนี้เดินทางกลับบ้าน จมูกก็ ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าแผลมันแห้งแล้วนะครับอีกบ่จักมื้อก็ตัดไหมได้แล้วนะครับพี่น้องขอบคุณหลายท่านที่ทุกๆท่านเลยนะครับที่เป็นห่วงนะครับเพื่อถามว่าคือว่านั่งรถบัส นะครับ รถบัสอ่ะ มันเต็มนะครับ รอบที่นี่ละรอบวันที่สิบแปดอะมันเต็มแล้วมันมีรอบเดียว ผมก็บ่อยากนั่งรถต่อนี่มันมีรถ อันนี้ แล้วที่นี่ก็สิเดินทางวันที่สิบเก้า ผมก็นัดนัดกับพี่ทิพย์ไว้วันที่สิบเก้าเสาร์วันที่สิบเก้าสิไปวัดนะครับ ก็เลยแบบ ก็เลยตัดสินใจบอกแม่โดมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมมา มื้อนี้ก็ได้ครับแลงนี้เดินทางนะครับ ก็เลยตัดสินใจเดินทางเลยนะครับพี่น้อง บ่ต้องเป็นห่วงครับเพราะการเดินทางกับรถมอเตอร์ไซค์นี่ผมแต่กี้กับนี่แหละครับความรู้สึก มันยังอยู่นะครับแต่กี้ก็เป็นจั่งซี้แหละรับงานร้องเพลงหรือว่า อ่า เลิกเรียนกลับดึกนะครับ ก็เป็นจั่งซี้ตลอดเดินทางขับรถมอไซค์ตอนกลางคืน ฝนตกจั่งซี้ล่ะ นะครับ คิดฮอดสมัยเรียนเลยหรือคิดฮอดสมัยรับงานร้องเพลงไปนำหมอลำซิ่งแต่กี้ก็ไปมอไซค์นะครับ เพราะเรามันบ่มีรถใหญ่นะครับเรามีแต่มอเตอร์ไซค์ นะครับเราก็เอาตามที่เรามีเนาะ เนาะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับมา อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งว่า เราถึงที่พักแล้วนะครับ เฮาฮอดที่พักแล้ว นี่ก็สิได้พักผ่อนแล้วบัดนี้ พรุ่งนี้ก็จะได้กลับบ้าน นะครับ สิได้กลับไปพักมื้อนึงนะครับที่สิบเก้า ก็ นัดกับพี่ทิพย์ไปว่าจะไปทำบุญนะครับไปหาหลวงปู่นะครับไปกราบหลวงปู่ นะครับแล้วก็ วันที่ยี่สิบนะครับกสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศ งานแห่เทียนนะครับมันเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีครับว่ายิ่งใหญ่ส่ำใดปีนี้เห็นเขาว่ายิ่งใหญ่นะแต่ที่จริงเพิ่นก็ยิ่งใหญ่ซุปีละอุบล <laughs> นะครับสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งศรีเมืองตอนกลางคืนพุ่นเด้ มันธรรมดาเด้ นะครับ แล้วก็สิได้เดินทางกลับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็สิได้ พาพี่น้องเลาะนำเด้ที่ยี่สิบเอ็ดอ่ะ ยามเว้น เดี๋ยวผ่านหม่องใดเดี๋ยวผมพาแวะนะครับ มอไซค์นี่ละบักน้ำเงินนี่ละ นะครับขอบคุณทุกท่านที่ ให้กำลังใจโอ้แล้วก็ขาดไม่ได้ครับบังหันเลยครับขอบพระคุณคุณแม่ด้วยนะครับคุณ ขอบคุณครับที่สนับสนุนค่าห้องพักและก็ ค่าอาหารนะครับขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณที่เมตตาบักดำหน่อยนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณที่ห่วงใยขอบพระคุณพี่หนิงด้วยนะครับที่ ทักมาสอบถามแล้วก็ถามข่าวว่าเป็นยังไงฮอดไปนะครับถึงแล้วนะครับน้องถึงที่พักแล้วแล้วก็จะนอนแล้วนะครับมื้อนี้ใส่ร่างกายสุดยอดอีหลีนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้องครับฮอดหม่องฮอดบอนแล้วนะครับ มื้อสิได้กลับบ้าน นะครับขับรถกลับบ้านยามที่สวยๆนั่นแหละก็อยากที่นอนเนี่ยพอนึงมันก็ดึกแล้วเนาะอยากที่นอนตื่นสวยๆในจังหน่อย คงบ่ว่ากันนะครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันบรรยากาศยามอื่นเช้า เป็นจังใดนะครับเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย <laughs> นอนแล้ว